จับเข่าเล่าเรื่อง
ความเดิมตอนที่แล้ว พวกคณะเดินทางหลุดเข้ามาในห้องปริศนา ห้องนั้นมันมีลูกแก้วสีฟ้าเรียงรายมากมาย วิริยะตัดสินใจให้พราลีซอดึงดูดความสนใจของยมทูต โดยให้เขาตีลูกแก้วที่เรืองแสงอยู่ แต่ทว่าสุชาติกลับสอดมือเข้ามาทำแทน แผนของวิริยะนั้นได้ผล แต่ความจริงจากปากยมทูตก็คือ ลูกแก้วพวกนี้มันเป็นลูกแก้วชะตา หากไฟสีฟ้ามันดับแล้วก็ชะตาก็จะขาด คนที่ซวยก็คือชายคนที่จรไปพบเจอ เหมือนว่าเขานั้นต้องชะตาขาดในไม่ช้า จากนั้นพวกคณะเดินทางตามยมทูต กระทั่งออกมาได้อีกฟากฝั่งหนึ่ง มันเป็นเหมือนป่ารกๆ สุชาติไม่สบายใจนักกับสิ่งที่ตนทำ คิดว่าตนได้เป็นฆาตกรโดยทางอ้อม เผือกจึงอาสามาปลอบใจชายหนุ่ม อีกทั้งยังเล่าเรื่องชีวิตของตนให้ฟัง ดูเหมือนว่าเขานั้นจะเกี่ยวข้องกับสยามเทรดดิ้งมากกว่าที่คิด อีกทั้งชายนามว่าอากวยด้วย ก่อนเผือกจะลุกขึ้นไป ชายคนนี้เขาพบบางอย่างจนต้องอุทานออกมา ก่อนจะรับชมรับฟัง ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เผือกพูดออกมาพร้อมกับดวงตาที่โต สุชาติผู้กำลังมองหน้าเผือกอยู่ รับรู้ได้ถึงความสยองผ่านแววตาของชายคนนี้ ด้วยที่ว่าตาโต ภาพสะท้อนในตาของเผือก มันเป็นเงาของคนมากมายเรียงราย ก่อนที่สุชาติจะลุกขึ้น แล้วค่อยๆหันไปมองภาพตามเผือกบ้าง ภาพชวนสยองไม่ต่างจากเผือกที่เห็น เผยให้ชายหนุ่มอย่างสุชาติได้ตะลึง เขาได้แต่มองยืนจ้องด้วยความตกใจ ป่าที่มีแสงส่องผ่าน กลับมีแต่ศพคนผูกคอตาย ห้อยเต็มต้นไม้ไปหมด สุชาติหันควับไปทางเผือก ก่อนจะบอกให้เขานั้นรีบตามตนมา เพื่อจะไปแจ้งให้พวกคณะเดินทางคนอื่นได้รู้ ชายทั้งสองคนวิ่งหน้าตาตื่นมาทางพวกคณะเดินทาง ระหว่างนั้น อาการของวิริยะที่ใช้มนต์คาถาดวงตาเห็นวิญญาณ อันได้มาจากสายเลือดเริ่มลืมตาขึ้นมาได้บ้าง เขามองมาทางชายทั้งสอง ก่อนจะอ้าปากพูดก่อนใครๆว่า กลับมาแล้วหรือ เด็กน้อย ชายนามว่าวิริยะกล่าวกับสุชาติทำให้สุชาติเริ่มมีน้ำโห ทว่าเผือกนั้นก็เอามือมาแตะไหล่สุชาติ ก่อนจะพูดขึ้นว่า ผู้ใหญ่ที่เอาแต่เหน็บแนมว่าผู้อื่นเป็นเด็ก มันก็เด็กยิ่งกว่า ยังไม่ทันได้สิ้นคำเผือก วิริยะถึงกับโมโหเมื่อได้ยิน เขาจะสวนเผือกกลับ แต่ทว่าเผือกนั้นก็ไม่เปิดโอกาสให้วิริยะพูด เขารีบบอกในสิ่งที่ตนกับสุชาติเห็น ทุกคนได้ฟังถึงกับตกใจ แน่นอนว่าความกลัวและขวัญผวาด้วย พรานแดงจึงรีบให้ชายทั้งสองนั้นนำไปดูโดยบอกให้คนอื่นตามหลังตนมาเพราะตอนนี้หมดเวลาจะพักนั่งลอยชายแล้ว พวกคณะเดินทางคนอื่นๆตามพรานแดงในทันที นอกจากวิริยะที่ยังมีอาการเคืองตาเล็กน้อยเขายังมองอะไรไม่ค่อยชัดนักกระทั่งวิริยะต้องเรียกใช้บริการจรให้มาช่วยหิ้วปีกอีกครั้งแน่นอนว่าการขอช่วยของวิริยะมันแสดงกริยาอันไม่เหมาะสมเหมือนกับการขู่กรรโชกแต่ด้วยเหตุผลบางอย่างจรก็ต้องทำตามอย่างไม่มีข้อโต้แย้ง พวกคณะเดินทางทั้งหมดพากันเดินไปยังพุ่มไม้เบื้องหน้าระหว่างซ่อนเร้นกายอยู่นั้นชายก็ต้องพูดออกมาว่าให้ตายเถอะ อุตส่าห์ได้เจอป่าไม้กับแสงแดดหรือแสงอะไรก็ตามแต่แล้ว ก็ยังไม่พ้นจะเจออีกคนตายอีกสิ้นคำไมเคิลก็พูดขึ้นทันทีว่า ให้ทำอย่างไรได้ก็นี่มันเป็นโลกคนตายอีกอย่างยังไม่รู้เลยว่าพวกเรานั้นอยู่ที่ใด ป่าแห่งนี้มันก็แปลกๆตั้งแต่เข้ามาแล้วไม่มีแม้แต่เสียงสัตว์ไม่มีเสียงอะไรเลยชายฝรั่งผิวดำวิเคราะห์ เหตุว่าที่พูดออกมาได้เช่นนี้ไมเคิลออกเดินทางมาเขานั้นได้ซึมซับวิชาพรานจากพรานแดงและพรานลีซอไม่น้อย อย่ามัวแต่สนทนากันประเดี๋ยวพวกมันจะได้ยินเสียง พรานแดงหันมาดุพวกคณะเดินทางที่อยู่ข้างหลังตน พลางถลึงตาแกมขู่ไปด้วยทำให้การสนทนาได้เงียบลง ทุกคนต่างจับตามองตามสิ่งที่เผือกบรรยายมันเป็นอย่างที่เผือกกล่าวพรานลีซอรีบถามกับพรานแดงทันทีว่าเราจะผ่านมันไปได้หรือไม่ พรานแดงเงียบและคิดวิเคราะห์เล็กน้อย ทำไมมันมีศพคนตายอยู่ตรงจุดนี้ อีกอย่างตนก็ให้วิริยะสัมผัสวิญญาณแล้วด้วยแต่วิริยะกลับมองว่าไม่มีพลังงานหรือเจอสิ่งใดผิดปกติเลย ทำไมวิริยะโกหกพวกตนหรือพรานแดงคิดในหัวก่อนจะค่อยๆหันไปมองวิริยะ วิริยะพูดขึ้นมาว่า คิดว่าตนนั้นโกหกหรือ ก็มันมองไม่เห็นจริงๆตนจะโกหกไปเพื่ออะไร ตนเร่งรีบจะเดินทางและอยากจะออกจากที่แห่งนี้อีกอย่างหยุดความคิดเรื่องที่จะให้ตนมองสัมผัสวิญญาณอีกครั้ง ดวงตาของตนรับไม่ไหวแล้วแค่นี้ก็แสบเหมือนกับเอาพริกมาทาดวงตาสิ้นคำวิริยะก็พูดออกมาราวกับรู้ว่าพรานแดงนั้นคิดสิ่งใด เขาพูดดักเอาไว้ทุกทางเพื่อไม่ให้เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ พรานแดงจึงหันไปบอกกับพรานลีซอว่าตนนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันมีทางเดียวก็คือต้องใช้มนต์กำบังกายาตนคิดว่ามันน่าจะได้ผลเหตุว่ามนต์กำบังกายานี้มันต้องใช้ดวงตายมทูตจึงจะเห็นแต่เท่าที่ตนดูร่างผูกคอตายพวกนั้นน่าจะเป็นแค่ศพหรือวิญญาณทั่วๆไปเท่านั้นคงจะไม่มีอะไรนักหรอกพรานวัยกลางคนกล่าวเรียผู้ได้ยินก็พูดขึ้นว่า เช่นนั้นพรานแดงก็ใช้มนต์กำบังกายาเข้าไปสังหารพวกมันให้สิ้นพรานแดงได้ยินก็สงสัยคำถามภายในจิตผุดขึ้นใหญ่ตนต้องทำอะไรเช่นนั้นพรานแดงจะอ้าปากถามแต่ทว่าไม่ทันได้พูดวิริยะก็พูดขึ้นมาก่อนว่า ทำสีหน้าฉงนอีกแล้ว คิดไม่ออกหรืออย่างไรว่าคนใช้มนต์กำบังกายาได้มันก็มีอยู่เพียงแค่สองคนเท่านั้น คนอื่นจะฝ่ามันไปได้อย่างไรสิ้นคำพรานแดงไม่ได้ตอบอะไรเหตุมันก็จริงอย่างที่วิริยะกล่าวระหว่างนั้นพรานลีซอก็พูดขึ้นมาบ้างว่า ตอนนั้นก็ใช้ได้เหมือนกันใหญ่ไม่รวมตนไปด้วย ทางวิริยะก็พูดขึ้นว่า หากใช้ได้ครึ่งครึ่งกลางๆไอ้ไมเคิลยังจะทำได้ดีสักกว่าเองเลย โดยเฉพาะในขวามืดวิริยะกล่าวเหน็บไมเคิลในก่อนหน้าที่ตนนั้นได้หยอกล้อเขา ชายฝรั่งผิวดำได้ยินก็พูดขึ้นว่า หากสยามเทรดดิ้งไม่เกี่ยวข้องอะไรกับมิสเตอร์โทมัสแล้วก็ ตนนั้นก็คงไม่รับงานนี้แค่รู้ว่ามาทำให้ในนามวิริยะตนนั้นก็อยากจะส่ายหัวแล้ว คำพูดของไมเคิลทำให้วิริยะนั้นเริ่มฉุนชายมาดดีจะอ้าปากตะโกนทว่ายังไม่ทันได้เปล่งออกมาจากปากพรานแดงรำคาญเสียก่อนก็พูดขึ้นมาว่า เลิกกัดกันสักที ไม่เห็นหรือปัญหาอยู่ตรงหน้าทำตัวยิ่งกว่าเด็ก สิ้นคำดุอีกครั้งของพรานแดงทำให้ความสงบกลับมาทันทีพรานแดงถอนหายใจเมื่อเห็นว่าทุกอย่างมันกลับมาเข้าร่องเข้ารอยอีกครั้งจากนั้นพรานวัยกลางคนก็เริ่มบอกแผนการง่ายๆว่าตนจะเข้าไปตรวจสอบร่างพวกนั้นก่อนหากยังไม่ให้สัญญาณละก็ไม่ต้องตามตนมา ทุกคนได้ยินรีบพยักหน้าสุชาติจะตามพรานแดงไป แต่ถ้าว่าพรานแดงบอกให้สุชาติรอที่นี่ไม่จำเป็นต้องไปตรวจสอบหลายคน สุชาติได้ยินก็พยักหน้าเขานั้นไม่รั้นให้พรานแดงปวดหัวไปมากกว่านี้ พรานแดงค่อยๆเดินออกจากพุ่มไม้พลางใช้มนต์กำบังกายา ร่างของพรานแดงค่อยๆหายไป เขาเดินมุ่งตรงตามเส้นทางที่แหวกเหมือนกับมีคนทำทางเอาไว้ ตามองจ้องไปอย่างร่างมากมายที่ผูกคอห้อยต่องแต่ง ระหว่างนั้นพรานแดงก็เห็นกระทงเล็กๆตามโคนต้นไม้ ชายคนนี้มองดูของที่อยู่ข้างในปรากฏว่ามันคืออาหารคล้ายกับของเซ่นผี มันวางล้อมรอบต้นไม้แต่ละต้นเต็มไปหมด อีกทั้งยังมีกลิ่นธูปตลบอบอวลไปทั่ว พรานแดงพยายามจะมองหาธูปทว่าหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ มีแต่กระทงเซ่นผีพรานแดงยังคงเดินมุ่งไปทางข้างหน้าต่อพลางวิเคราะห์ไปด้วย กระทั่งเริ่มมาถึงพวกร่างผูกคอตายพรานแดงค่อยๆแหงนหน้ามองขึ้นไป ปรากฏร่างพวกนั้นไม่ไหวติงราวกับไร้วิญญาณอย่างไรอย่างนั้นกระทั่งพรานแดงเดินไปต่อจนเข้ามาได้ไม่กี่ก้าวจู่ๆเสียงเชือกเสียดสีกันค่อยๆดังมันแกว่งถูไปมากับต้นไม้ พรานแดงเริ่มขนกายลุกเสียงนั้นมันดังมาจากข้างหลังตนพรานแดงหันขวับกลับไปมองปรากฏว่าศพแขวนคอที่อยู่เหนือหัวของตนร่างมันหันมาทางพรานแดงพรานวัยกลางคนจ้องแม้จะเริ่มรู้สึกแปลกๆด้วยที่ว่าศพเหล่านี้มันน่าจะตายมานานบางศพก็แห้งกรังบางศพก็ยังมีน้ำเลือดน้ำหนองแต่ศพทุกศพเหมือนกันก็คือไร้ดวงตา พรานแดงเริ่มคิดในใจว่าแม้พวกมันจะไม่มีดวงตาใหญ่ความรู้สึกเหมือนกับกำลังโดนจ้องจ้องโดยดวงตานับร้อยนับพันระหว่างคิดหางตาของพรานแดงเริ่มเห็นถึงความประหลาดพรานวัยกลางคนตัดสินใจหมุนรอบตัวกระทั่งเห็นว่าร่างศพที่แขวนคออยู่นั้น มันหันมาทางพรานแดงกันหมด ราวกับพรานแดงคือจุดสนใจของศพผูกคอตายทั้งปวง ดวงตาพรานแดงเบิกโพรงสัญชาตญาณความเป็นหมอผีและพรานมันไม่รอช้าสั่งให้กายพรานแดงสับขาวิ่งเตลิดกลับมาอย่างพวกคณะเดินทาง ส่วนทางพวกคณะเดินทางที่กำลังรอดูผลลัพธ์พวกเขายังคงจ้องศพพวกนั้นเพื่อเห็นถึงความผิดสังเกตของศพจึงพูดขึ้นมาว่าต้นเห็นเหมือนศพพวกนั้นร่างมันกำลังหันไปยังทิศเดียวกันแปลกจริงๆชายกับแม็กชะเง้อมองบ้างกระทั่งชายกับแม็กเห็นว่าศพพวกนั้นค่อยๆหันร่างมาทางพวกตนอีกครั้ง ชายถึงกับผงะหงายหลังจอนผู้กำลังดูแลวิริยะเขาไม่ได้รู้เรื่องราวเหตุในใจมัวคิดเรื่องที่วิริยะด่าตนพลางเอามือเกาก้นด้วยความคันเหตุว่าตนนั้นไม่ได้อาบน้ำมานานนมวิริยะเห็นท่าทางของชายกะจะแหกปากด่าให้เสียท่าทีเสียหน่อยทันใดนั้นร่างของพรานแดงเผยขึ้นตรงกลางกลุ่มพวกคณะเดินทางอย่างกระทันหัน ทุกคนไม่ทันได้ตั้งตัวโดยเฉพาะวิริยะ เขาจะแหกปากร้องออกมาด้วยความตกใจ แต่ทว่าจอนที่อยู่ไกลๆเขามีความรู้สึกที่ไวกว่าชายฝรั่งเอามือข้างที่จะเพิ่งเกาก้นเสร็จหมาดๆรีบมาปิดปากวิริยะด้วยที่จอนเป็นชายฝรั่งมือใหญ่ จึงทำให้มือของจอนไม่ได้ปิดแค่ปากวิริยะ มันรวมไปถึงจมูกของวิริยะด้วย วิริยะตาเริ่มเรือจนพรานแดงรีบกระชากแขนของจอนออกจอนคิดว่าวิริยะโดนผีเข้ารีบใช้มือตีแก้มของวิริยะเบาๆ วิริยะทำท่าเหมือนจะอ้วกน้ำตาคลอมองมาที่จอน ระหว่างนั้นจอนก็ถามย้ำว่าเกิดอะไรขึ้นเขาพูดซ้ำไปซ้ำมาทำให้วิริยะที่ทำท่าเหมือนกับจะอ้วกบอกว่า กูไม่ได้จะตายเพราะโดนอะไร กูจะตายเพราะมือของมึงนั่นแหละ มือของมึงเหม็นกลิ่นยิ่งกว่าศพเน่าๆอีก สิ้นคำ จอนสงสัยเขาจึงค่อยๆยกมือเจ้าปัญหาของตนขึ้นมาดม ชายฝรั่งสูดลมหายใจเข้าลึกเสียเต็มปอดกลิ่นอันไม่พึงประสงค์จากการเกาก้นของตนเข้าในรูจมูกจนขมคอ ชายฝรั่งถึงกับจะสำรอกออกมาด้วยกลิ่นก้นของตนเอง จอนรีบขอโทษขอโพยทว่าจังหวะนั้นเองเรียผู้โดนเท้าชายฝรั่งสองคนนั้นเต็มหลังสติเขาแตกจนต้องพูดออกมาว่ากูขอสักครั้งเถอะวะ สิ้นคำไม่ถึงอึดใจ เรียยันเข้ากลางอกของจอนที่นั่งยองๆจนหงายหลังล้มกลิ้ง ความวุ่นวายจะเกิดขึ้นอีกครั้งพรานลีซอตัดสินใจพูดตัดบทขึ้นมาว่า พรานแดง มีอะไรไม่ต้องสนใจพวกมัน แม้ว่าจะเสียงดังกันแล้วผีมาล่าพวกมัน พวกมันนั่นแหละที่เป็นคนที่ต้องตายไม่ใช่พวกเรา พรานลีซอตัดสินใจเปลี่ยนเรื่องในทันทีทำให้พรานแดงนั้นเลิกสนใจวิริยะ พรานวัยกลางคนเริ่มเล่าให้ฟังถึงสิ่งที่ตนเจอทุกคนต่างตกใจไม่แพ้กัน พวกร่างผูกคอตายเหล่านั้นมันเหมือนกับเห็นตน แม้จะใช้วิชากำบังกายาก็ตาม คำพูดของพรานแดงทำให้พวกคณะเดินทางเริ่มคิดหนัก เกิดบ้าอะไรขึ้นกันแน่ ร่างพวกนั้นไม่น่าจะมีดวงตายมทูต ไหนว่ามีแต่ยมทูตเท่านั้นที่เห็นวิชากำบังกายาสุชาติกล่าวตอนนี้ชายหนุ่มเริ่มสติแตกด้วยจิตใจที่พังจากเรื่องก่อนหน้าผนวกกับเรื่องนี้อีกเขาอยากจะจบการเดินทางอันยาวนานนี้สิ้นคำของสุชาติไม่ถึงอึดใจ ชายหนุ่มอย่างสุชาติตัดสินใจพุ่งออกไป มือนั้นกำมีดหมอไปด้วยทว่าพรานแดงก็กระชากแขนของสุชาติเอาไว้ก่อนจะเหวี่ยงตัวสุชาติลงไปกับพื้นพรานแดงตะโกนทันทีว่าเลิกบ้าเสียทีเป็นอะไรกันไปหมด เขาพูดเสียงดังเสียจนพรานลีซอต้องมาจับตัวของพรานแดง พรานแดงหันมาทางพรานลีซอท่าทางของเขานั้นฟึดฟัดหน้าตาคิ้วขมวดโมโหสุดขีด พรานลีซอตาโตก่อนจะพูดว่า ทุกคนที่นี่เป็นอะไรกันไปหมด ตั้งแต่เข้ามาที่แห่งนี้แล้ว ระยะดูงี่เง่าเหมือนกับเด็ก พรานแดงก็ดูอารมณ์ร้ายสุชาติตัดสินใจทำอะไรผีผาม ทั้งทั้งที่ไม่ใช่นิสัยของทุกคนเลย สิ้นคำของพรานลีซอคนที่โดนพรานวัยกลางคนกล่าวมานั้นเริ่มจะเงียบพวกเขาชะงักนิ่งพยายามจะตั้งสติ ขณะนั้นเองไมเคิลก็พูดขึ้นมาว่าตนรู้สึกแปลกๆตั้งแต่แรกแล้วไม่รู้เหตุใดใจของตนสงบกว่าที่เคยผ่านมา สิ้นคำพรานแดงก็พูดขึ้นว่าตนนั้นต่างจากไมเคิลนักไม่รู้เหตุใดใจของตนร้อนรุ่มอะไรนิดอะไรหน่อยทำให้ตนนั้นมีโทสะได้นักสิ้นคำของพรานแดงพรานลีซอก็พูดขึ้นมาบ้างว่าเช่นนั้นเราต้องเร่งออกจากป่านี้แล้วล่ะตนนั้นรู้สึกใจคอไม่ดีนักสิ้นคำชายกระเผือกก็พูดพร้อมกันว่า เช่นนั้นจะทำอย่างไรตามที่พรานแดงกล่าว พวกร่างผูกคอตายเหล่านั้นมันเหมือนกับจับตามองพวกเรา แม้ว่าจะยังไม่เกิดอะไรขึ้นก็ตาม แต่มันก็ดูท่าไม่ดีเท่าไหร่นักสิ้นคำพรานแดงที่เงียบไปเล็กน้อยก็จะทำหน้าตาน่ากลัวแล้วก็พูดออกมาว่า มันไม่ใช่แค่นั้น ตอนที่ตนเดินเข้าไปในวงของพวกมัน ตนนั้นรู้สึกว่าตนอยากผูกคอตายร่วมกับพวกมัน ยิ่งตนอยู่ในวงล้อมพวกนั้นนานเท่าไหร่ ความรู้สึกนี้ยิ่งแรงกล้า จึงทำให้ตนนั้นหนีออกมาตั้งหลักสิ้นคำของพรานแดงเท่านั้นทุกคนเริ่มกลัวดูเหมือนว่ามันจะไม่ใช่ไม่อันตรายแต่นี่มันอันตรายกว่านรกแดนอื่น ไมเคิลกับพรานลีซอตัดสินใจว่าตนทั้งสองจะหาวิธีกันเองส่วนพวกพรานแดงให้เราอยู่ตรงนี้สิ้นคำทั้งสองก็ลุกขึ้นพากันเดินมุ่งตรงไปในทันทีโดยที่พรานลีซอกำชับให้คนที่ไม่มีอาการอย่างจอนชายแม็กและเผือกดูคนที่เหลือเอาไว้อย่าให้พวกเขาทำอะไรโง่ๆระหว่างที่เดินกันอยู่นั้น ไมเคิลก็มองกระทงเครื่องเส้นไม่ต่างจากพรานแดง พรานลีซอหยุดก่อนจะบอกให้ไมเคิลเร่งเดินชายฝรั่งผิวดำพยักหน้าก็จะเดินตามพรานลีซอไป ชายทั้งสองไม่มีมนต์กำบังกายาเขาพากันเดินไปอย่างดื้อๆเช่นนั้นก่อนจะมาหยุดปากทางเข้าร่างศพที่ผูกคอตายพรานลีซอเริ่มวิเคราะห์ว่าเหตุใดบางคนเริ่มมีอาการแปลกๆแต่บางคนก็ไม่มีอะไรผิดปกติ ระหว่างที่พรานลีซอพูดเขาจะแหงนหน้ามองพวกศพผูกคอตายเหล่านี้ทว่าจู่ๆไมเคิลก็พูดขึ้นมาว่าห้ามจ้องใบหน้ามันห้ามจ้องตา ห้ามจ้องทุกอย่าง อาจจะเป็นไปได้ว่าพวกนั้นจ้องใบหน้าพวกนี้จึงทำให้จิตพวกเขาสลดจนอยากจะผูกคอตายก็ได้ ก่อนหน้าพรานลีซอได้จ้องใบหน้าหรือตามพวกมันหรือเปล่า ไมเคิลกล่าวถามทางพรานลีซอก็บอกว่าไม่ ยิ่งทำให้การวิเคราะห์ของไมเคิลดูสมเหตุสมผล ลองเดินเข้าไปต่ออีกหน่อยไหม พรานลีซอกล่าวถาม ไมเคิลเงียบไปเล็กน้อยก่อนจะพยักหน้า อย่างไรเสียมันก็มีแต่พวกตนเท่านั้นที่พอจะพึ่งพาได้ในขณะนี้ ว่าแล้วทั้งสองก็ค่อยๆเดินต่ออย่างระมัดระวังพวกเขาก้มหน้าก้มตาเดินเสียงเชือกเริ่มเสียดสีกับต้นไม้ดังลั่นอยู่เหนือหัวของชายทั้งสอง อย่ามองนะ ไมเคิลกล่าวพรานลีซอพยักหน้ากระทั่งพวกเขาเดินมาได้เล็กน้อยก็หยุดเดินลองยืนนิ่งๆกลางวงพวกศพเหล่านี้สักพักทุกอย่างก็ดูปกติไม่มีอันตรายใดๆนอกจากเสียงเชือกที่เสียดสีเท่านั้น เรากลับไปบอกคนอื่นๆกันเถอะพรานลีซอกล่าวไมเคิลพยักหน้าก่อนจะเดินตามพรานลีซอออกมาพวกเขามุ่งหน้าไปรวมกับพวกคณะเดินทางอีกครั้ง เมื่อถึงที่พรานลีซอก็บอกในสิ่งที่ไมเคิลคิดทุกคนนอกจากพรานแดงสุชาติและวิริยะ บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่ได้จ้องหน้าหรือมองตาพวกมันจึงทำให้ไม่มีอาการแปลกๆระหว่างนั้นคนที่ไม่มีอาการก็ถามพรานลีซอคิดว่าจะเอาอย่างไรต่อกับคนสามคนนี้ดี ให้พาไปในสภาพแบบนี้ก็คงจะไม่รอดแน่พรานลีซอนิ่งและคิดอยู่พักหนึ่งจนพูดออกมาว่า พอจะมีทาง ดีที่พวกมันไม่ได้มีอันตรายต่อทางกายนอกจากทางจิตใจ พิธีเรียกขวัญน่าจะพอช่วยได้ ว่าแล้วพรานลีซอก็บอกให้คนที่ไม่มีอาการช่วยพาทั้งสามมานั่งหลังชนกันทุกคนต่างทำตามพรานลีซอก็เริ่มควักมีดหมอออกมา จากนั้นก็เอามาวนๆรอบชายทั้งสาม คำที่ใช้มนต์คาถาไม่ได้แปลหรือเป็นคำโบราณแต่อย่างใด เป็นเพียงคำพูดง่ายๆที่หมอทำขวัญในภาคอีสานพูดกัน เขาทำอยู่เช่นนี้พักหนึ่งกระทั่งคำเรียกขวัญหมดพรานลีซอเริ่มถามอาการของแต่ละคน ทั้งสามพยักหน้าก่อนจะพูดออกมาว่าเริ่มดีขึ้นมาบ้างแล้วพรานแดงกับสุชาติขอบคุณพรานลีซอยกใหญ่ พรานลีซอยิ้มก่อนจะบอกว่าไม่เป็นอะไร แต่ในใจของเขานั้นดีใจนักที่ตนได้สร้างประโยชน์ให้กับสหาย จากนั้นพรานลีซอก็แบ่งความดีความชอบให้กับไมเคิลด้วยเช่นกันทั้งสองก็ขอบคุณชายฝรั่งผิวดำเช่นพรานลีซอ ไมเคิลรู้สึกไม่ต่างจากพรานวัยกลางคนนัก กระทั่งวิริยะก็พูดขึ้นว่าหากรู้วิธีผ่านได้แล้วก็ออกเดินทางเลยสิวะจะช้าอยู่ใหญ่ สิ้นคำแต่ละคนถอนหายใจก่อนจะลุกขึ้นพากันเดินมุ่งไปเผชิญกับพวกศพผูกคอตาย เอาล่ะครับดูเหมือนว่าพรานแดงวิริยะหรือแม้แต่สุชาติก็โดนเล่นงานศพผูกคอตายเหล่านี้มันคืออะไรกันแน่แล้วเครื่องเซ่นรอบๆโคนต้นไม้นั้นมันมีนัยยะอะไรหรือเปล่า จะเกิดเหตุการณ์อะไรต่อจากนี้โปรดติดตามในตอนหน้าพรานป่าเมืองลับแลภาคสามหากท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ รักท่านผู้ชมมากๆพรานป่าเมืองลับแลภาคสามจะจบลงในอีกไม่ช้านี้ ฝากติดตามกันด้วยนะครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ถ้าเพื่อนๆชอบ ฝากกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดทางจับเข่าเล่าเรื่องผีก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ